สวัสดีค่ะทุกคน ยินดีต้อนรับกลับมาสู่ซีรีส์พิเศษ สี่สิบ ข้อคิด ใช้ชีวิตให้ดีที่สุด วันนี้เรามาถึงตอนที่ สี่ กันแล้วนะคะ ซึ่งหัวข้อของเราคือ ความสัมพันธ์และการให้ คุณเคยรู้สึกไหมคะว่า ชีวิตเรามีงาน มีเงิน มีเป้าหมายมากมาย แต่พอหันกลับมา กลับพบว่าบางครั้งเรายังรู้สึกเหงา หรือขาดอะไรบางอย่างอยู่ดี สิ่งนั้นก็คือคุณค่าของความสัมพันธ์ค่ะ ไม่ว่าจะเป็นความรักในครอบครัว มิตรภาพจากเพื่อน หรือแม้แต่ความอบอุ่นจากการช่วยเหลือคนอื่นๆ สิ่งเหล่านี้แหละที่ทำให้ชีวิตของเราสมบูรณ์ คลิปนี้อยากจะพาทุกคนไปเจาะลึก สิบ ข้อคิดที่จะช่วยให้เราสร้างความสัมพันธ์ที่ดีขึ้น และใช้พลังของการให้มาสร้างคุณค่าในชีวิตจริงๆ ไม่ใช่แค่ทำให้เรามีคนรอบตัวที่รักและไว้ใจ แต่ยังทำให้เรามีความสุขจากข้างในด้วยค่ะ ถ้าพร้อมแล้วไปเริ่มข้อคิดแรกด้วยกันเลยค่ะ ข้อที่หนึ่ง ฟังมากกว่าพูด หลายครั้งในชีวิตประจำวัน เรารีบพูด รีบเล่า แต่ลืมฟังจริงๆ การฟังไม่ใช่แค่เงียบ แต่คือการเปิดใจรับ เข้าใจความรู้สึกของอีกฝ่าย เพื่อนร่วมงานเล่าเรื่องเครียดจากหัวหน้า ถ้าเราขัดจังหวะแล้วเสนอวิธีแก้ทันที เขาอาจรู้สึกว่าเราไม่ได้ฟัง แต่ถ้าเราฟังจนจบ แค่พยักหน้าและบอกว่า เราเข้าใจนะ ก็เพียงพอแล้วค่ะ ข้อคิดสั้นๆ คือ การฟังคือของขวัญที่ง่ายที่สุด แต่ล้ำค่าที่สุด ข้อที่สอง ให้ความสำคัญกับคุณภาพไม่ใช่ปริมาณ ความสัมพันธ์ไม่ได้วัดจากจำนวนเพื่อนในโซเชียล แต่วัดจากกี่คนที่อยู่เคียงข้างเราในวันที่ยากลำบาก บางคนมีเพื่อนหลายร้อย แต่เวลาล้มป่วยกลับไม่มีใครมาเยี่ยม ขณะที่บางคนมีเพื่อนแค่สองถึงสามคน แต่คอยอยู่ด้วยเสมอ ข้อคิดสั้นๆ คือ เพื่อนแท้คนหนึ่งมีค่ามากกว่าเพื่อนนับร้อยที่ไม่จริงใจ ข้อที่สาม ครอบครัวคือรากฐานของความสุข คนวัยทำงานหลายคนมุ่งแต่งานจนลืมครอบครัว แต่ท้ายที่สุด ครอบครัวคือที่พักใจจริงๆ ลูกๆรอพ่อแม่กลับบ้าน แต่พ่อแม่เหนื่อยจากงานจนไม่อยากคุย สุดท้ายความห่างเหินก่อตัวขึ้นโดยไม่รู้ตัว ข้อคิดสั้นๆ คือ งานคือหน้าที่ แต่ครอบครัวคือชีวิต ข้อที่ สี่ อย่าลืมแสดงความขอบคุณ คำว่าขอบคุณสั้นๆ แต่มีพลังมาก มันทำให้คนรอบตัวรู้ว่า ความพยายามของเขามีค่า เพื่อนร่วมงานช่วยงานเล็กน้อย แทนที่จะนิ่งเฉย แค่บอกว่า ขอบคุณมากนะ เราสบายขึ้นเยอะเลย ก็ทำให้เขายิ้มได้ทั้งวัน ข้อคิดสั้นๆ คือคำขอบคุณเติมพลังใจได้มากกว่าที่คิด ข้อที่ ห้า การให้อภัยคือของขวัญที่เรามอบให้ตัวเอง ความโกรธเหมือนหินหนักที่เราหอบไปตลอดเวลา การให้อภัยคือการวางหินก้อนนั้นลง ถ้าเพื่อนสนิทเคยผิดสัญญาแล้วเรายังเก็บความโกรธไว้ ทุกครั้งที่นึกถึงจะเจ็บปวด แต่ถ้าเลือกให้อภัย ใจเราก็จะเบาขึ้น ข้อคิดสั้นๆ คือ ให้อภัยไม่ใช่เพราะเขาคู่ควร แต่เพราะเราคู่ควรกับความสุข ข้อที่ หก การให้โดยไม่หวังผลตอบแทน การให้เล็กๆ เช่น ช่วยถือของให้คนแก่ หรือแบ่งเวลาสอนเพื่อนร่วมงานใหม่ ไม่ได้เสียเวลาแต่สร้างคุณค่ามหาศาล คนแปลกหน้าช่วยหิ้วของให้เราในวันที่เราลำบาก แม้เขาไม่ได้อะไร แต่เรากลับจำได้ไม่มีวันลืม ข้อคิดสั้นๆ คือ สิ่งเล็กๆ ที่เราให้อาจเป็นสิ่งใหญ่หลวงในใจอีกคน ข้อที่ เจ็ด รักษาสัญญาและความน่าเชื่อถือ ความสัมพันธ์ทุกแบบสร้างบนพื้นฐานของความไว้ใจ การรักษาสัญญาคือรากฐาน ถ้าเราบอกว่าจะช่วยงานเพื่อนวันเสาร์ แต่ยกเลิกเพราะขี้เกียจ เพื่อนจะรู้สึกผิดหวัง แต่ถ้าเรายืนหยัดตามที่พูด ความเชื่อมั่นก็จะยิ่งมากขึ้น ข้อคิดสั้นๆ คือคำพูดมีค่าก็ต่อเมื่อเราทำตามมันได้ ข้อที่ แปด ใช้เวลาร่วมกันอย่างมีคุณภาพ การอยู่ด้วยกันจริงๆ ไม่ใช่แค่แชร์ห้องเดียวกัน แต่คือการมีช่วงเวลาที่เราสนใจซึ่งกันและกัน ครอบครัวกินข้าวพร้อมกัน แต่ทุกคนก้มเล่นมือถือ ต่างคนต่างอยู่ แต่ถ้าวางมือถือคุยกันสัก สิบห้า นาที ความสัมพันธ์จะเปลี่ยนทันที ข้อคิดสั้นๆ คือ เวลาไม่ใช่สิ่งที่เรามีมากที่สุด แต่เป็นของขวัญที่มีค่าที่สุด ข้อที่ เก้า ให้กำลังใจในวันที่คนอื่นล้ม คำชมในวันที่สำเร็จใครๆก็พูดได้ แต่คำปลอบในวันที่ล้มเหลว คือสิ่งที่จำได้ตลอดชีวิต เพื่อนร่วมงานสอบเลื่อนตำแหน่งไม่ผ่าน ถ้าเราแค่บอกว่าไม่เป็นไรนะ แกเก่งอยู่แล้ว เขาอาจลุกขึ้นสู้อีกครั้ง ข้อคิดสั้นๆ คือ กำลังใจเล็กๆ อาจเปลี่ยนชีวิตใครบางคนได้ ข้อที่ สิบ เรียนรู้ที่จะรักและเคารพตัวเอง ความสัมพันธ์ที่ดีที่สุดเริ่มจากเราเอง ถ้าเราไม่เห็นคุณค่าตัวเอง ก็ยากที่จะรักคนอื่นอย่างแท้จริง คนที่ไม่มั่นใจมักกลัวว่าคนอื่นจะทิ้ง และเผลอเกาะติดจนทำให้ความสัมพันธ์อึดอัด แต่ถ้าเรารักตัวเอง เราจะให้ความรักที่เป็นอิสระและสบายใจ ข้อคิดสั้นๆ คือ รักตัวเองคือจุดเริ่มต้นของการรักคนอื่น วันนี้เราได้เรียนรู้ สิบ ข้อคิดเกี่ยวกับความสัมพันธ์และการให้ ไม่ว่าจะเป็นการฟัง การให้ความสำคัญกับครอบครัว การขอบคุณ การให้อภัย การให้โดยไม่หวังผลตอบแทน การรักษาสัญญา การใช้เวลาร่วมกัน การให้กำลังใจ และการรักตัวเอง สิ่งเหล่านี้อาจจะดูเป็นเรื่องเล็กๆ แต่ถ้าเรานำไปใช้จริงในชีวิตประจำวัน จะเห็นเลยค่ะว่า ความสัมพันธ์รอบตัวเราจะอุ่นขึ้น มีความหมายมากขึ้น และทำให้ชีวิตเราเต็มไปด้วยความสุขที่แท้จริง ถ้าทุกคนได้อะไรจากตอนนี้ อย่าลืมเอาไปลองใช้ดูนะคะ เริ่มจากสิ่งง่ายๆ เล็กๆ เช่น พูดคำขอบคุณกับคนใกล้ตัว หรือโทรหาครอบครัวบ้าง เชื่อเถอะค่ะว่า ความสัมพันธ์ดีๆ จะเป็นพลังที่ทำให้เราเดินต่อไปได้อย่างมั่นคง